โอเคครับผมช่วงนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel เออไม่ใช่ดิ น้อนเมฆ Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอน ตัวหนังสือพิมพ์ทีละตัวนะครับผม ไอ้ที่มันจะเป็นแบบตัวหนังสือแล้วก็พิมพ์ทีละทีทีละตัวเออ ก็ วันนี้ผมจะจะมาสอนอันนั้นนะครับ สำหรับใครที่ทำเป็นแล้วก็อย่าว่ากันนะครับผมมาสอนให้กับคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับ โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย อันดับแรกก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตัว A พิมพ์ใหญ่กับ A พิมพ์เล็กนะครับผมที่มันจะอยู่ติดกันนะ กดเข้ามา นี่ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับอันดับที่สองก็ให้ทุกคน พิมพ์ อะไรก็ได้นะครับที่ทุกคนอยากพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าฝันดีแล้วกัน เอานะครับดีกว่า ครับ เอ้ยพิมพ์ผิด นะครับ ก็ใส่สติกเกอร์ลงไปหน่อยนะ ให้มันแบ๊วๆหน่อย สติกเกอร์อะไรดี นี่นะครับก็ เสร็จแล้วก็ นี่นะครับมันจะมันก็จะมีตัวอักษรที่ไม่เลือกมากมายเลยนะครับ แต่ที่เขาใช้กันที่นี่ในตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นตัวอื่นมันน่าจะทำไม่ได้นะครับผมคาดว่า เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับผมก็ให้ทุกคน ข้างบนสุดเลยนะครับผมที่มันจะเป็นสี่อันเนี่ยให้ทุกคน กดไปที่อัน ขวามือสุดเลยนะครับผมที่มันจะเป็นตัว A และมีขีดสองขีดนะครับกดเข้าไปเลย นี่มันก็ได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ง่ายไหมครับทุกคน ถ้าผมสอนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นตัวอื่นมันน่าจะไม่ได้นะครับดูดู เออมันไม่ได้จริงๆด้วย เอออันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงเนาะ มันไม่ได้นะครับแต่ที่เขาที่เขาทำกันเยอะๆก็คืออันนี้นะครับผม เออมันก็ง่ายเหมือนกันนะแต่ตอนแรกนึกว่าได้ยาก โอ้ยครับก็เรียบร้อยแล้วก็กดถูกเลยนะครับผมนี่ไง นี่ ก็สามารถเลื่อนเลื่อนได้นะเพิ่มขนาดตัวหนังสือได้เออ นี่ฝันดีนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ทำได้ หรือทำไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างคลิปได้นะครับมาปรึกษากันได้นะครับผม ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ จะมาสอนก็เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย